สวัสดีท่านผู้ชมวันนี้เรามาอยู่กับเกมปั่นจักรยานเหมือนเดิม ผมจะไม่ยอมจบไอ้เกมนี้จนกว่าผมจะได้ที่หนึ่งเข้าใจไหม <laughs> เกมไหนที่ผมเล่นแล้วแล้วผมไม่ชนะผมจะเล่นมันอยู่อย่างนั้นอ่ะแล้วพวกคุณก็ต้องทรมานกับผม <laughs> ไอ้เหี้ยเอ้ย ไอ้เหี้ยเร็วก็เร็วไป ไปไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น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 เร็วไปก็ไม่ดีเหี้ยด่านใหม่เหรอวะเนี่ย ที่หนึ่งก็เป็นของกู และเกมนี้กูจะไม่เล่น กูจะพักเกมนี้ไปสักพักหนึ่ง อึ้งไอ้สัตว์ วะ ใจจริงผมอยากเล่นเกมผีนะ แต่ก็คงรู้ๆอยู่อาการตัวเองอะ โคตรอยากเล่นเกมผีเลยแต่กลัวจะเป็นผีซะเองเนี่ย เดี๋ยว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  เมื่อวานผมก็บอกไปแล้วเกมนี้ทำอะไรผมหัวร้อนไม่ได้หรอก ไม่เงย เบาๆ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  มันไม่ได้ยากเลย ไม่ได้แดก โอ้โหเฮีย รอดไปได้ไงวะเนี่ย อืม easy ขอยากกว่านี้หน่อยได้ไหมวะ ที่หนึ่งอะโอ้จิ๊บจิ๊บว่ะ กูขอกูขอที่หนึ่งนะ เอาเดี๋ยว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  เดี๋ยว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 ฮึบ ฮึบ ฮึบ ฮึบกูผ่านได้ยังไง เดี๋ยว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  เฮียกูไหลไปได้ยังไงวะเมื่อกี้ เดี๋ยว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  ใจเย็นใจใจเย็นใจเย็นใจเย็น อืม อืม อืมบอกแล้วว่า easy เกม easy easy อย่างเงี้ย อืม อืม ไม่ได้แดกกูหรอกเอ้ยเฮียแม่งแดกกูทั้งตัวเลย อืม ไอ้เฮีย พุ่งไวไป ขอด่านยากกว่านี้หน่อยดูวะ อะไรอะ เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรอะ เดี๋ยวเดี๋ยวสัตว์ เอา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 เดี๋ยวเดี๋ยว easy ว่ะ ไอ้เหี้ยกูจะได้ที่หนึ่งแล้วเนี่ยว้ายกูจะได้กูจะเข้าเส้นชัยได้แล้วเนี่ยโอ้ easy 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 ว่ะ ก็ไม่ยากนี่ว่ะ ไอ้เหี้ย กูสาผ่านได้แล้ว ไม่ไม่ไม่ ไม่ เออ อย่างนี้สิวะ ใส่เวลาคูณสองเอาเดี๋ยวเอาเอา เอาเหี้ยโอ้โหบักหัวขวดมาก ไม่นะ ไม่ อีกหน่อยเดี๋ยวกูจะเข้าเส้นชัยได้แล้ว ไม่ ไม่เวลาคูณสาม ไม่ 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 จะใช้จะใช้จะใช้เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว ไม่ไม่โอ้โหคุย ไอ้เหี้ย อีกหน่อยเดียวเอง ใครร้อนไม่มีใครร้อนอะไรทั้งนั้นน่ะ กูขออย่าให้เจอไอ้ด่านเสงเคงนั่นก็พอแล้วอ่ะ เอาเว้ยเอาเว้ยมาเว้ยมาเว้ย บอกเลยมึงไม่ได้แดกกูหรอกกูจับทางเก็บ easy Easy ว่ะ easy easy ง่ายง่ายง่ายๆขอยากกว่านี้หน่อยดิ เหี้ย โอ้แรงยังเลย เอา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  เอา โอ้ด่านง่ายเฮียด่านรูตรงเนี้ยด่านง่าย <laughs> easy ว่ะ โอ้เร็วไปเร็วไปเฮีย กูขอที่หนึ่งหน่อยดิเฮ้ยอย่าเพิ่งเข้าเส้นชัยดิรอเพื่อนหน่อย <laughs> มึงคิดจะกระโดดข้ามเลยเหรอนะเอ้า ด่านก็ง่ายนะไอ้เหี้ยทำให้มันยากเองกูเนี่ย เฮ้ยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยน่าจะเข้าเส้นชัยแล้ว ด่านง่ายๆทำไมกูไม่ผ่านวะ เหี้ยกูสองเวลากูสอง ตลกเหรอฮะ เอา เฮ้ย ไอ้เหี้ยกูขอสาบแช่งไอ้ทีหนึ่ง ให้มึงตาหน้าขอไม่ให้มึงผ่านสักกระดาน โอ้ย ตายละ ใกล้จะถึงความจริงแล้ว อืม อืม เออ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮีย เฮีย แต่กูกระโดดข้ามนี่แม่งเลยเอาเอาเอา เอา เอา โอ้บักหัวควยนี่แก อืม ไอ้เหี้ยเอ้ยกูขอที่หนึ่งหน่อยดิ เวลา เฮ้ย สันดานกูเป็นคนที่เล่นเกมอะไรต้องได้ที่หนึ่งก่อนแล้วค่อยจบค่อยเลิกเล่นด้วยดิสิประเด็นอยู่ตรงเนี้ย กูจะไม่ยอมแพ้หรอกกูบอกเลยกูจะไม่ยอมแพ้ ไม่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  เออ โอ้บาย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 กูไม่ผ่าน ถ้าเกิดกดกด speed พุ่งไปเนี่ย ไม่ทางผ่านแน่ มา เฮ้ย เออมันต้องอย่างนั้นสิวะพี่ชาย เฮ้ยอย่าเลยไอสัตว์เลยป้าย ไม่ไม่ ไอ้ที่ไปเร่ง speed ก็ไม่ผ่านเร่ง speed ไวเกินก็ร่วงอีก ไม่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 โอเคโอเค โอเค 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 ไม่เคกูไม่เคด้วยแล้วไอ้เหี้ย ใครร้อนวะยังไม่มีใครร้อนทั้งนั้นอะเกมเนี้ย แค่เหงื่อออกนิดหน่อยเอง <laughs> Easy บอกเลยว่า easy กูอยู่ที่เท่าไหร่วะ แต่ตอนนี้กูต้องเข้าเส้นชัยให้ได้รู้ ไอ้เหี้ยงงไอ้เหี้ยสับสนกล่อง ไอ้เหี้ยแม่งลวงตาดิหว่าไอ้สัตว์ มันลวงตาไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยด่านเหี้ยนี่แก้ว กูจะกระโดดทำไมก่อนเดี๋ยวกูจะกระโดดทำไม มันกระโดดให้กูเองด้วยดิหว่าไอ้สัตว์เอ้ย เออต้องมาเร่ง speed ตรงนี้ <laughs> ก็แค่เนี่ยอ้าวไอ้เหี้ย เออ Easy easy เออ มันต้องอย่างนั้นสิวะ ไอ้เหี้ยเข้าเส้นชัยอีกแล้ว อืม อืม อะไร เออ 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 ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ยทำไมไฟเทคอะไรเนี่ย ไม่ไม่ไม่ไอ้เหี้ยอีกหน่อยเดียวเองไม่ ไม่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  ไม่ ไม่ ฮึบ ไม่ไม่ไม่ ไอ้เหี้ยเอ้ย อีกแค่หน่อยเดียว กูไม่ได้ร้อน ใครร้อนวะไอ้เหี้ย มึงอย่าได้กับกูอย่างนี้ใช่ไหม ไอ้สัตว์เฮ้ย กูจะเติม Robux แล้วกูจะกดข้ามจนข้ามเส้นชัยแม่งเลยไอ้เหี้ย เออลงไปแล้วมึงอ่ะ ไอ้เหี้ย ขยันออกแบบด่านเหี้ยๆแบบนี้จังเลยนะไอ้หัวคุย เอ๊ะ ไม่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  มา ไอ้เหี้ยเอ้ย เออมันต้องอย่างนี้สิวะ เออ เออ อย่างนั้น ต้องอย่างนั้น เออ เออ ประมาณนี้ ไม่ ฮึ ฮึ easy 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 เว้ยเอ้ย ไอ้เหี้ยพวกมึงเนี่ยมันเก่งจริงๆไอ้เหี้ยจะเข้าเส้นชัยแล้วน่ะ โอ้โห เก่งจังเลยพี่ เก่งแบ่งปันชาวบ้านว่างไอ้เหี้ย คูณสองแล้ว ใจเย็นๆใจเย็นๆมันไม่ได้มีอะไรยากเลยแค่แค่ใจเย็นๆ กูยืนเป็นน้ำแข็งแล้วเนี่ยตอนเนี้ยเอ้ยไอ้เหี้ย เอ้ย เอ้ย ไม่ไม่ไม่แค่ธรรมดากูก็แย่อยู่แล้ว สถานที่อะไรเนี่ยอู้หู จะได้เข้าเส้นชัยแล้วเว้ย <laughs> Easy easy ไหนไหน ทางเข้าเส้นชัย มันต้องอย่างนี้สิวะ เออ ไกลแล้ว <laughs> อ้ากูเข้าเส้นชัยแล้วเว้ยเหี้ย โอเคท่านผู้ชมเกมนี้ผมปล่อยวางแล้วนะ แล้วเจอกันนายท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะไปทรมานอีกเกมหนึ่ง เจอกันบาย